ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้แสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียนะคะ บอกว่ามองไม่เห็นว่าการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นั้นจะเป็นโมฆะตามที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พยายามฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ในกรณีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะ โดยอ้างว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย และได้อำนาจการปกครองด้วยวิธีการที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั้น เชื่อว่าสิ่งที่จะให้การในศาลรัฐธรรมนูญจะขัดกับการกระทำ เพราะว่าที่ผ่านมานายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้ง รวมไปถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสที่พยายามขัดขวางการเลือกตั้ง จนทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า หนึ่งล้านคนไม่ได้ใช้สิทธิ์ นายจตุรนต์ได้ตั้งข้อสังเกตว่านายอภิสิทธิ์จะไปให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างไร เพื่อทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ เป็นการเลือกตั้งที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย และได้อำนาจการปกครองด้วยวิธีการที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยนายอภิสิทธิ์อาจให้เหตุผลกับศาลรัฐธรรมนูญว่าการเลือกตั้งโดยที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัคร ย่อมถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตย เป็นการล้มล้างการปกครอง และเป็นการได้อำนาจการปกครอง โดยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ส่วนการจะได้อำนาจการปกครองโดยวิธีการที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ต้องเป็นไปตามที่นายสุเทพกับพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำมาจนถึงการลงคะแนนเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและได้เตรียมการที่จะขัดขวางการเลือกตั้งเพิ่มเติม หรือชดเชยที่กำลังจะมีขึ้นอย่างเต็มที่ต่อไป โดยเหตุผลที่นายอภิสิทธิ์และพวกจะขึ้นให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญ ก็เพื่อให้การกระทำใดๆ หรือความเคลื่อนไหวของม็อบกบฏสุเทพ และพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้ดำเนินการไปแล้วไม่สูญเปล่านั่นเอง